หนูมาที่นี่เมื่อวานนี้เอง
ใช่ค่ะ
พูดดังๆมากับแม่
ใช่ค่ะ
อธิบายเรื่องวันที่หนูมาที่นี่
อืมจริงๆแล้วมากับเพื่อนแม่ค่ะ
มากับเพื่อนแม่
ก็มาที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองค่ะ
มาเมื่อวานนี้เป็นวันแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดังๆเลยลูก
ใช่ค่ะ
มาวันแรกคือเมื่อวานนี้ เมื่อวานมาเล่นๆเนาะ เห็นเล่นกันโตเลย <laughs> กับเพื่อนแม่ อ่า ก็มาพร้อมกับแม่นั่นแม่มาด้วยเมื่อวานนี้เนาะก็ถือว่ามากับแม่กันแล้วกันเนาะ เอออันนั้นตัดเพื่อนแม่ไปก่อน โอเคนะเอาล่ะมากับแม่ เฉพาะเรื่องของหนูนะ เมื่อวานยังเล่นติ๊ดๆอยู่เลย ใช่ไหมครับยังเฮฮากันอยู่เลยเนาะ ลุงก็จับรู้จับอะไรให้กับลุงวานจับปวดหลังมั้ง
ปวดหลังค่ะ
เออหายไหม หายแต่เมื่อวานได้เลย
อืม ว่าอย่างนี้หน่อยแต่ว่าพอตอนคืนก็หายค่ะ
เออหายแล้วก็แล้วกันปวดหลังเนี่ยหายแน่นอนเมื่อเช้าได้ปวดท้องเป็นเมน ใช่ไหมครับอธิบายเลยลูกผู้สาวลูกสาวเมนมันเป็นยังไงลุงก็ไม่เคยเป็นเมนลุงก็อธิบายไม่ถูกใช่ครับมันปวดยังไงครับ
เหมือนมันปวดท้องค่ะ เหมือนปวดท้องน่าจะแบบคล้ายๆเหมือนท้องเสียค่ะประมาณนั้น
ดังๆเลยครับ
แบบคล้ายๆท้องเสียค่ะ
ใครๆต้องจะโดนปวดเนาะ ลุงออกไปช่วยสองรอบเมื่อกี้เนี่ย รอบแรกปวดว่ายังเหลืออยู่ รอบที่สองก็หายขาด
ใช่ค่ะ
ถามว่าหายขาดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะตอนแรกหายประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หายร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตอนแรกหายเหลือหรือหาย
เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนแรกเหลือสามสิบหรือสี่สิบนะเนาะอ่าต้องใช้ตัวเหลือเลยเข้าใจตัวตอนหลังเนี่ยไม่เหลือเลยแปลว่าหายเกลี้ยงเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับว่าสันทิฏฐิโก ทำไมอย่าลืมว่าหนูกำลังเพียวมาก ยังไม่มีใครแตะเนื้อต้องตัวเลย มีแต่ลุงงอกที่แตะเนื้อต้องตัวเขาได้เพราะว่ามันต่อหน้าแม่เขาโอเคไหม ถ้าเขามาคนเดียวลุงก็ไม่กล้าแตะเนื้อต้องตัวนะเด็กๆจริงๆอ่า เป็นความจริงนะ ครับพอดีเขาบอกมากับแม่เขามันก็ไม่มีอะไร ผมก็เพียวผมเหมือนกันแหละเอาเอาก่อน ใช่ไหมฮะ ยินดีด้วยครับที่ได้ทุกท่านที่ฟังท่านทั้งหลายไม่ใช่หนู มีอารมณ์ร่วมเขาไม่ได้ แต่ฟังได้มีสองหูเห็นไหมครับ คนที่ก็จะมีอารมณ์ร่วมก็คือกับลุงหงอกสองคนเท่านั้นในโลกนี้เอาจริงๆในบริบทนี้ในสัญญาตรงนี้ ใช่ไหมครับ แม่ก็ใกล้ยังไม่มีอารมณ์ร่วมไม่ได้แม่ก็เออเคยรับรู้ยกเว้นแม่เขาเจอเองเรื่องนึงเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันต้องเป็นวัน by วันเท่านั้น ครับนะให้เข้าใจให้ได้ครับส่วนมากก็ลุ้นกันสารพัดลุ้นใหญ่แล้วหัวใจวายกันเห็นใจเราว่าเป็นห่วงใยกันและกันแต่อยู่ต้องตัดออกมาได้เพราะว่าทำใจเป็นกลางให้ได้ไง แล้วจะมีความสุข โอเคนะ ขอบคุณมากครับ เรียนหนังสือชั้นไหนครับ
มสี่
มสี่เลยแน่ใจนะ
ค่ะ
แน่ใจนะ เจ็ดเก้าสุดคุณเจ็ดเก้า
หกสิบสาม
เออใช้ได้ไปไม่ต้องคิดมาก